หญิงนะคะอายุ36ช่องคลอดแห้งนะคะเวลาร่วมหรับนอนจับแฟนจะเจ็บมาค่ะมันอย่างนี้แันนี้รมปัญหาผู้หญิงเยอะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วไม่มียาอะไรแก้ตกหรอครับแก่แก้ยากแต่ถ้าใช้สุนไพรหมอเสงอาทิตย์านจะเห็นผลนะครับเพราะฉะน้คนที่มีลักษณะที่ชอ่องคลอดแห้งนี่ก็คือฮอร์โ,โมนน้อยนะความรู้สึกน้อยเซ็กน้อย นะครับน้ำหล่อลื่นน้อยนะครับเนี่ยอาการของคนที่เวลาถ้าคนจีนเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุไฟในมดลูกเสื่อมธาตุไฟคือลอมธาตุที่ให้ความร้อนภายในชออ่องคลอดตัวเนี้ยเสื่อมพอเสื่อมปุ๊บเนี่ยความรู้สึกเขาจะน้อยแต่ท่านเชื่อผมนะครับเป็นปัญหาใหญ่ของท่านแต่ปัญหาเล็ซสหมอเสงเอาเอางี้วาดแท่มลูกเนี่ย หายากนะว่านชงตาหมอเสงเนี่ยขวดเดียวนะท่านจะเห็นเลยว่าดีขึ้นแต่ถ้าท่านจะอยากได้ผลเร็วให้กินว่านชักบดลูกกับไดมอนด์เลสทานคู่กันเลยใช่ไหมคะทานค,คู่กันนะอันเนี้ยผมบอกง่ายๆนะท่านจะเหมือนสา,สาวคนหนึ่งซึ่งทําให้ความรู้สึกเนี่ยมัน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 ดีเหมือนสาว,สาวนะครับ mm. นะอันนี้ไม่ใช่แก้เวลาอันนี้แก้ง่ายครับ ท่านที่บอกช่องข้อแท่งเลยครับ